สวัสดีครับ มาพบกับ EP ที่ 10 ต้นแบบผู้ประกอบการ MSME ที่ประสบความสำเร็จ จากการนำวัตถุดิบหลักในชุมชนของตนเองที่มีอยู่เดิมนำมาสร้างมูลค่า สร้างสินค้าได้หลากหลายนำวัตถุดิบที่ได้จากกระบวนการแปรรูปต่างๆ คิดต่อยอดผลิตภัณฑ์ ให้วัตถุดิบที่เคยเสียทิ้ง ให้กลับกลายเป็นศูนย์ จนสามารถผลักดันตัวเองเข้าสู่ธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วย BCG โมเดล งั้นเราไปทำความรู้จักกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน หัตถกรรมศิลป์ถิ่นเจ้าพระยากันเลยครับ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว ได้พัฒนาโมเดลเศรษฐกิจ BCG ผ่านการใช้ทุกส่วนของผักตบชวา มาใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ ตามแนวทางเศรษฐกิจ BCG อย่างครบวงจรทำให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มจากเดิม เกิดอาชีพใหม่ และรายได้จากการแปรรูปผักตบชวาในพื้นที่ จากความร่วมมือทั้ง 4 ภาคส่วนได้แก่ ความต้องการสินค้าจากภาคธุรกิจเอกชนเป็นตัวตั้ง วิสาหกิจชุมชน เป็นหน่วยธุรกิจที่ขับเคลื่อนการผลิตประชาชนในพื้นที่ที่มีรายได้เพิ่มจากการตัดผักตบชวา และอาชีพใหม่ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ หน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ที่ส่งเสริมสนับสนุนสถานที่ผลิตแปรรูป ด้วยการนำแนวคิด การพัฒนาและต่อยอดงานวิจัย จากความต้องการสินค้าของภาคเอกชน มาสู่การนำผักตบชวา มาใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ ผสมผสานการแปรรูปในเชิงอุตสาหกรรม การนำนวัตกรรมมาใช้แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม ตามแนวทางเศรษฐกิจ BCG โมเดลอย่างครบวงจร ด้วยการนำผักตบชวาในพื้นที่มายกระดับการแปรรูปในกระบวนการต่างๆ สร้างความแตกต่างในผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ทั้งเสื้อผ้าจากเส้นใยคุณภาพต่างๆ งานหัตถกรรม ด้วยการพัฒนาและแก้ไขปัญหาผักตบชวาที่เหลือทิ้ง จากเดิมที่ใช้ประโยชน์ได้เพียง 10% จากงานหัตถกรรม พัฒนาไปสู่การใช้ของเหลือทิ้งกว่า 90% สามารถนำมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์ พร้อมสร้างความเข้มแข็งด้วยการรวมกลุ่มประชาชนรอบพื้นที่ ในการสร้างอาชีพ สร้างการบริหารเชิงวิสาหกิจ ปัดฝุ่นโรงงานปุ๋ยที่ถูกทิ้ง ให้กลับมาสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ อย่างครบวงจรนำองค์ความรู้ที่ได้จากการวิจัยมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์เชิงพาณิชย์ ต่อยอดสรรพสิ่งและดินผสมเพื่อใช้ในการเพาะปลูก เมื่อมีงานวิจัยและผลวิเคราะห์มาเสริมทำให้มีคุณภาพมาตรฐาน จึงสามารถสร้างคุณค่าทางการตลาด ด้วยความร่วมมือจากภาคธุรกิจเอกชน ในการนำผลผลิตทุกส่วนไปสร้างเป็นผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ที่หลากหลาย ให้ตอบโจทย์ทุกหมวดการใช้งาน ด้วยผลลัพธ์จากการพัฒนาดังกล่าว จึงเกิดการต่อยอดผลักดันสู่โอกาสใหม่ ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ เข้าสู่ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐใน www.thaismegp.com ก้าวเข้าสู่น่านน้ำแห่งใหม่ ในการเข้าสู่ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ จากผักตกชวาในบ่อบำบัดน้ำทิ้ง ของเทศบาลตำบลห้วยงู อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ถูกทำให้เกิดโอกาสในการจัดซื้อจัดจ้าง ตอบโจทย์ในหมวดสิ่งแวดล้อม ชุมชนพร้อม เอกชนชอบ โดนใจหน่วยงานภาครัฐ
ค่ะ ดิฉันอรวรรณเศรษฐพงศ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลห้วยงูอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ซึ่งเป็นตัวแทนของหน่วยงานราชการที่ดูแลการจัดการและการบริหารงานในพื้นที่ ด้วยภารกิจในการดูแลพื้นที่พัฒนาสิ่งแวดล้อมและชุมชน ดิฉันได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น จึงอยากจะส่งเสริมและผลักดันให้มีการรวมกลุ่มทั้งหน่วยงานชุมชน และต่อยอดไปสู่เอกชน เพื่อเป็นรูปแบบการพัฒนาแบบครบวงจร โดยการส่งเสริมให้เกิดการนำผลผลิตในพื้นที่มาพัฒนาและต่อยอดให้เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างครบวงจร เพื่อให้ก้าวไปสู่ชุมชนต้นแบบบนการบริหารจัดการที่ดีเกิดประโยชน์และผลิตภัณฑ์ในพื้นที่แบบไม่เหลือทิ้ง การพัฒนาความต้องการของการตลาด นอกจากจะแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมได้แล้ว ยังสามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่คนในชุมชน และให้เกิดรายได้ในครัวเรือน เพราะฉะนั้นดิฉันในฐานะที่เป็นตัวแทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของตำบลห้วยงู อยากจะฝากผลิตภัณฑ์ของผักตบชวาหมู่บ้านท่าแก้วตำบลห้วยงูอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทไว้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณโครงการดีๆของสสวนะคะ ขอฝากผลิตภัณฑ์ผักตบชวาของบ้านท่าแก้ว จังหวัดชัยนาทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จจากผู้ประกอบการ MSME สำหรับ EP นี้ขออวยพรให้ MSME ทุกท่าน ยอดขายปังในตลาดจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ กับ www.thaismegp.com เพราะโอกาสอยู่ข้างหน้าเพียงคุณคว้าและทำมันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ